หน้าโรงเรียนของ Saint Lawrence College ค่ะทีมเนี้ยดีมากหมายถึงว่าหนูสนิทกับเพื่อนตั้งแต่วันแรกเลย รวมถึงแบบพี่หลิวด้วยทุกคนแบบ friendly กับหนูมากๆแล้วมันทำให้หนูรู้สึกว่าเหมือนหนูแบบ fit in ได้ แล้วก็รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แบบเป็นตัวเองมากเลยค่ะ แบบใจขึ้นเห็นได้ชัดเหมือน
อืม อืม
ที่นี่เหมือนสังคมมันอาจจะเปิดกว้างมากกว่าหมายถึงหนูแต่งตัวอะไรก็ได้ แล้วก็แบบ
อืม
เหมือนหนูเข้ากับคนอื่นได้ง่ายกว่าแบบมันไม่มันไม่คิดมากดีค่ะหนูชอบมากเลยจะเชื้อชาติไหนถึงตอนแรกหนูจะแบบกลัวมากว่าเอ้ยหนูจะมีเพื่อนไหมเนี่ยแต่ก็สรุปคือเยอะมาก
แล้ว
สนิทกับคนสเปนสนุกสนานกันมากเหมือนทำเหมือนเราสนิทกันมาตั้งนานแล้วทั้งที่เราก็เพิ่งเจอกันแต่เพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปหมดเลยใช่มันก็จะมี
อืม
activity หลาย ๆ อย่างที่แบบว่าให้เราลองอะไรเงี้ยค่ะมีฟุตบอลมีวอลเลย์มีบาสสำหรับใครที่
อืม
Okay.
ชอบกีฬาแล้วก็
อืม
จะมีเป็นพวกแบบว่าเราจะได้ออกไปเดินที่ London Street ค่ะมีแบบ แคมบริดจ์นู่นนั่นนี่เหมือนก็เป็นการแบบเปิดโลกเพราะว่าสถานที่ที่แบบคนอยากไปกันใช่มาจากเชียงใหม่แต่ว่าข้างไกลค่ะกลัวมากๆมันห่างบ้านแต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่แล้วก็เหมือนเราไม่ได้ต้องพยายามเยอะค่ะหมายถึงว่าทุกคนเขาก็เหมือนอยากเข้าหาเราเราก็อยากเข้าหาเขาเหมือนกันมันก็เลยไม่ใช่เรื่องที่มันแบบว่าเออยากมากอะไรเงี้ยเหมือน
Okay.
staff น่ารักหนูสนิทกับ staff หลายคนเหมือนกันค่ะ
อืม
หนูนอนกับเพื่อนคนสเปนสามคนกับก็เขาก็ถือว่าเขาน่ารักดีห้องน้ำมีสองห้องแล้วก็เป็นห้องน้ำในตัวเลย
ในตัวอ่ะ
อันนี้เป็นหอหนูค่ะ main house ค่ะอยู่กันหลายคนมากๆ แล้วก็ลงมาเป็น dining hall คือถ้าหนูตื่นสายหนูเดินลงมาหนูก็กินข้าวได้เลย
ลงมาเลย
ใหญ่มากใหญ่ ถึงพี่หลิวมากๆว่าแบบแคมก็แบบคุยกับพี่หลิวตั้งแต่แบบว่าวันแรกแล้วก็สนิทกันมากๆ คือหนูไม่คิดว่าแบบว่าเออเราจะสนิทกับแบบ group leader เราได้ขนาดนี้เพราะรักหนูชอบหนูชอบพูดง่ายๆว่าเราม่วนกันมากเลยมากเราคุยกันทุกเรื่องจริงๆหนูแบบอยากชวนทุกคนมาที่นี่เพราะว่ามันเป็นการแบบเปิดโลกหนูได้หลายๆอย่างจากที่นี่มากหลิวเป็นเอเจนซี่เรียนต่อของหนูด้วยก็เลยโอเคไปกับที่นี่ดีกว่า
ชอบ อืม อืม อืม
Middleton College ขอบคุณที่ส่งหนูมานะคะ